เมื่อช่างทำผมสุดแซ่บต้อง something ผู้ป่วยติดเตียงเพราะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง The Last Wish เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากในโรงพยาบาลจะเจอพระเอกชื่อหยวน หนุ่มโสดซิงอายุ 19 ซึ่งเขากล้ามเนื้ออ่อนแรง ขยับร่างกายไม่ได้ นอนติดเตียงมาหลายปีแล้ว และด้วยความที่เขาไม่เคยใกล้ชิดผู้หญิงมาก่อน เลยมักฮอร์โมนพุ่งพล่านตอนได้เจอพยาบาลสุดสวย และในขณะเดียวกัน พ่อแม่เขาก็ใจสลาย เพราะหมอได้บอกข่าวร้ายว่าพระเอกกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่อยู่ในขั้นรุนแรงมาก หมอเลยอยากให้ทำใจ เพราะเขาอาจอยู่ได้อีกไม่นาน พ่อแม่ก็เสียใจมาก ไม่กล้าบอกความจริงพระเอก ซึ่งพ่อได้แต่หลอกถามว่าเขามีความปรารถนาหรืออยากจะได้อะไรไหม เพราะพ่ออยากทำให้เขาสมปรารถนาก่อนจากไป แถมวันรุ่งขึ้นแม่ก็ถามแบบเดียวกับพ่อว่ามีความปรารถนาหรืออยากจะทำอะไรไหม พระเอกก็เริ่มสงสัยว่าต้องมีอะไรแน่ๆ จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อก็เหมือนจะรู้ว่าพระเอกอยากได้อะไร เพราะระหว่างที่พ่อพาขึ้นรถเข็นไปเดินเล่น พ่อได้เห็นว่าพระเอกแอบจ้องมองสาวสุดแซ่บที่วิ่งออกกำลังกายแถวนั้น ซึ่งเขาฮอร์โมนพุ่งพล่านเมื่อได้เห็นสาวสวยเซ็กซี่ ส่วนพ่อก็รู้แล้วว่าลูกชายเขาต้องการอะไร แล้วพ่อก็ไม่รอช้า สนองความต้องการลูก ซึ่งพ่อเข้าใจว่าพระเอกอยากวิ่งได้แบบสาวพวกนั้นซะอย่างนั้น ก่อนพ่อจะออกกำลังเตรียมจะพาลูกชายไปวิ่ง โดยพ่อตื่นแต่เช้ารีบออกไปซ้อมวิ่งไม่พัก พ่อทำแบบนี้ทุกวันเพื่อสนองความสุขของลูก จนร่างกายพร้อม พ่อก็พาเขาขึ้นรถเข็นไปแข่งวิ่งมาราธอนซะงั้น เพราะพ่อเข้าใจว่านี่คือความปรารถนาของลูก พระเอกก็ได้แต่งงว่าเขาอยากจะวิ่งตอนไหน แถมในระหว่างแข่งขัน สภาพพระเอกก็ดูไม่จืด ส่วนพ่อก็ตั้งใจวิ่ง พร้อมเข็นรถลูกชายไปด้วย แต่ผ่านไปครึ่งทาง พ่อดันเป็นลมล้มหมดสติทำให้รถเข็นพระเอกไหลไปตกคูน้ำข้างทาง แถมตอนกู้ภัยมาถึง พวกก็พาแต่พ่อไป โดยที่ไม่เห็นพระเอกซะงั้น จนในคืนนั้นสองหนุ่มเพื่อนซีพระเอกก็เห็นเขาออกทีวีทุกช่อง ว่ามีชายหนุ่มพิการถูกมัดติดกับรถเข็น โดนนำมาทิ้งซะอย่างนั้น เพื่อนซีก็ได้แต่ช็อก พวกเขาไม่รอช้า รีบไปหาเพื่อนรักทันที จนไปถึงโรงพยาบาลสองหนุ่มก็ช็อกอีกรอบพอแม่พระเอกบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด แถมแม่ยังบอกอีกว่าพระเอกรักเพื่อนมาก และถ้าพอมีเวลาแม่อยากจะรบกวนให้เข้ามาเยี่ยมพระเอกบ่อยๆ เพราะเขากำลังป่วยหนัก และคงจะอยู่ได้อีกไม่นาน สองหนุ่มก็ได้แต่ช็อกจนพวกเขาทำตัวไม่ถูก แถมต้องเก็บความรู้สึกเพราะกลัวพระเอกจะรู้ความจริง ซึ่งเพื่อนก็ดันถามว่าเขามีความปรารถนาหรืออยากจะได้อะไรไหม พระเอกก็ยิ่งสงสัยที่โดนถามแบบนี้อีกแล้ว ก่อนเพื่อนจะขอลากลับ พอกลัวจะกั้นน้ำตาไม่อยู่ ซึ่งเพื่อนเสียใจมากเพราะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วัยเด็ก แถมก่อนพระเอกจะป่วย เขาเคยบอกสองหนุ่มว่าอยากไปตั้งแคมป์กับทั้งคู่ที่ริมชายหาด สองหนุ่มเลยคิดว่านี่คือความปรารถนาของเพื่อน พวกเขาก็ไม่รอช้าแอบไปหาพระเอกแต่เช้า ก่อนพวกจะพาแว้นหนีออกโรงพยาบาลไปเที่ยวทะเล พระเอกก็ได้แต่งงว่าเขาอยากจะไปตอนไหน แถมในระหว่างนั้นจ่าก็ดักโบกมือเรียกตรวจ แต่เพื่อนนั้นเข้าใจผิดเลยแปะมือให้ไฟซะงั้น พี่จ่าก็ไม่รอช้ารีบแว้นตามไปแจกใบสั่ง ข้อหานั่งซ้อนสามและลอบทำร้ายฝ่ามือตำรวจ สองหนุ่มก็ถึงกับเซ็งที่เดินทางไปต่อไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ย่อท้อแอบไปบอกความจริงกับจ่าว่าเพื่อนเขาป่วยหนัก อยากพาไปเที่ยวทะเลสักครั้งก่อนที่เขาจะจากเราไป พี่จ่าก็ซาบซึ้งมากจนเขากั้นน้ำตาไม่อยู่ แถมยังชื่นชมสองหนุ่มว่าเป็นเพื่อนที่ดีมาก ก่อนจ่าจะอาสาขอพาพวกเขาไปส่งทะเล จนไปถึงทะเลสองหนุ่มก็ดีใจมาก พวกเขาเข้าใจว่านี่คือความปรารถนาพระเอก แต่พอไปถึงชายหาดพวกก็ต้องผิดหวังซะงั้น เพราะหาดมีแต่ขยะไม่เหมือนภาพที่คิดไว้ แต่เพื่อนก็ไม่ย่อท้อพาพระเอกไปเล่นน้ำ โดยหวังว่าเพื่อนรักจะมีความสุขขึ้นมาบ้าง ซึ่งมันทุลักทุเลสภาพพระเอกก็ดูไม่จืด แต่เขาก็ดีใจที่ได้เห็นเพื่อนมีความสุข จนในคืนนั้นก่อนจะพาพระเอกกลับ สองหนุ่มก็พาเขาไปสระผมที่ร้านเสริมสวย และนั่นทำให้พระเอกฮอร์โมนพุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง นั่นเพราะเจ้าของร้านเป็นสาวสวยแซ่บสุดเซ็กซี่ ซึ่งระหว่างสระผมสาวแซ่บก็ชวนคุย จนเธอรู้ว่าเขาป่วยและยังหาทางรักษาไม่ได้ แถมในระหว่างนั้นพระเอกก็เหมือนมีไข้ขึ้นสูง ก่อนเธอจะบอกสองหนุ่มให้รีบพาเขาไปโรงพยาบาล สองหนุ่มไม่มีทางเลือกต้องรีบโทรบอกแม่พระเอก จนแม่กับพ่อมาถึงแม่ก็วีนสองหนุ่มชุดใหญ่ ที่แอบพาเขามาเที่ยวโดยไม่บอกพ่อแม่สักคำ แถมลามไปวีนพ่อที่แอบพาลูกไปวิ่งแข่ง จนเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด ก่อนแม่จะถามทุกคนว่าก่อนจะทำอะไร เคยคิดจะถามพระเอกไหมว่าเขาต้องการแบบนี้หรือเปล่า และจากคำพูดของแม่เพื่อนพระเอกก็เริ่มฉุกคิด เพราะเขาไม่เคยถามว่าแท้จริงแล้วพระเอกปรารถนาอะไรกันแน่ ซึ่งเขาต้องรู้ให้ได้ว่าเพื่อนรักต้องการอะไร จนวันรุ่งขึ้นสองหนุ่มก็ไม่รอช้ารีบไปขอขมาแม่ จนเธอยอมให้อภัยสองหนุ่มก็ได้พูดคุยกับเขา แล้วเพื่อนก็ต้องช็อกที่ได้รู้ว่าพระเอกรู้ความจริงมานานแล้วว่าเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะมีแต่คนถามว่าเขาปรารถนาอะไร ก่อนเขาจะสั่งเสียให้ช่วยดูแลพ่อแม่เขาด้วย พระเอกยังบอกอีกว่าสิ่งที่เขาปรารถนา นั่นคือการมีความรักได้ใกล้ชิดผู้หญิงสักคน นั่นเพราะตลอดหลายปี ทุกครั้งที่เจอสาวสวย เขามักฮอร์โมนพุ่งพล่าน มีความสุขจนบอกไม่ถูก ซึ่งเพื่อนก็รับปากว่าเดี๋ยวพวกเขาจัดการให้ โดยเพื่อนไม่รู้เลยว่าจะทำมันได้จริงๆไหม เพราะคงไม่มีใครอยากมีความรักกับผู้ป่วยที่จะอยู่ได้อีกไม่นาน แต่เพื่อนก็ไม่ย่อท้อตะเวนไปถามสาวสวยที่เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นพระเอก โดยถามสาวๆทุกคนว่าอยากลองคบพระเอกไหม ซึ่งมันไม่ได้ผล พวกเธอไม่เล่นด้วย แถมบอกพวกเขาเป็นบ้าไปแล้ว สองหนุ่มก็เริ่มท้อ แถมในระหว่างนั้น พวกเขาก็ดันพลาดทำความแตกซะอย่างนั้น จนพ่อพระเอกได้รู้ว่าลูกอยากจะมีความรัก แต่เพื่อนก็ไม่ถอดใจ คิดจะจ้างเด็กเอ็นซะงั้น แต่พอไปถึงหน้าร้านก็ดันเจอพ่อตัวเองซะก่อน ก่อนพ่อจะบ่นชุดใหญ่ว่ามาทำอะไรที่นี่ ซึ่งในระหว่างนั้นพ่อพระเอกก็มาพอดี ก่อนเขาจะบอกความจริงว่าสองหนุ่มทำเพื่อพระเอก จนพ่อเพื่อนเข้าใจและดูเศร้าขึ้นมาทันที สองหนุ่มก็เริ่มหมดหวังก่อนจะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนรัก ซึ่งในระหว่างนั้นจู่ๆพระเอกก็พูดขึ้นมาว่าอยากไปทะเลอีกครั้ง เพราะเขาอยากสระผมที่ร้านเสริมสวยที่เราเคยไป สองหนุ่มก็คิดว่าพระเอกคงปิ๊งสาวแซบเจ้าของร้านเสริมสวยนั่น พวกเขาก็ไม่รอช้ารีบไปหาสาวแซบทันที ก่อนเขาจะบอกความจริงเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง แถมบอกพระเอกชอบเธอมาก และเธอเป็นความหวังเดียวของเรา สาวแซบก็ดูเห็นใจและจะยอมทำเพื่อพระเอก สองหนุ่มก็ดีใจมาก ก่อนจะรีบไปจัดแจง เตรียมความพร้อมให้พระเอก โดยจับเขาแต่งตัวหล่อ แถมเพื่อนจะให้พระเอกใส่รองเท้าคู่เก่งของเขา แต่พอเห็นเท้าพระเอก เพื่อนแทบกั้นน้ำตาไม่อยู่ เพราะเท้าเขาบวมมากและคงใส่รองเท้าไม่ได้ ก่อนเพื่อนจะตัดสินใจตัดรองเท้าคู่เก่งของเขาเพื่อขยายให้เพื่อนรักใส่ จนในคืนนั้นเวลาสำคัญก็มาถึง สาวแซบมาตามนัด เธอมาด้วยความจริงใจ ซึ่งเธออยากช่วยพระเอกโดยไม่หวังอะไรตอบแทน สองหนุ่มก็ซาบซึ้งมากก่อนจะพาไปเจอพระเอก และพอได้เจอสาวแซบพระเอกก็ดูใจฟูขึ้นมา ซึ่งเขาตื่นเต้นมากกับเดทครั้งแรกในชีวิต ก่อนเธอจะบอกสองหนุ่มว่าเราขอคุยกันแบบส่วนตัว จนสองหนุ่มออกไปทั้งคู่ก็ได้เปิดใจคุยกัน ผ่านไปพักใหญ่ สาวแซบก็ออกห้องมา ก่อนที่เธอจะลาสองหนุ่ม แถมบอกในคืนนี้ เธอกับพระเอกมีความสุขมาก ซึ่งเพื่อนก็ขอบคุณที่เธออุตส่าห์ทำเพื่อพระเอก ซึ่งเขามีความสุขมาก ก่อนเขาจะบอกเพื่อนว่าเขารู้สึกดีจนบรรยายออกมาไม่ถูก สองหนุ่มก็ดีใจมากที่เห็นพระเอกมีความสุขในแบบที่เขาเคยปรารถนา หลังจากนั้นไม่นาน พระเอกก็ต้องจากไป สองหนุ่มก็เสียใจมาก ถึงแม้จะทำใจไว้ แต่พอถึงเวลาจริงๆ พวกเขาแทบรับความจริงไม่ได้ แถมในระหว่างนั้น พ่อพระเอกยังบอกอีกว่า พระเอกขอมอบของขวัญให้เพื่อนรักทั้งสองคน ซึ่งมันเป็นรูปถ่ายที่พวกเขาเคยถ่ายด้วยกัน แถมด้านหลังรูป พระเอกเขียนข้อความไว้ว่า สักวันเพื่อนตัวแสบต้องโตเป็นหนุ่มเต็มวัยเหมือนเขา นั่นก็เพราะพระเอกเคยบอกเพื่อนว่าเขาเชื่อว่าการได้มีความรักมันทำให้เขาเป็นหนุ่มเต็มวัย ซึ่งในระหว่างนั้นสาวแซบก็มาร่วมงานด้วย เธอยังนึกถึงคืนนั้นที่ได้เปิดใจคุยกับพระเอก โดยเขาได้สารภาพว่าเรื่องอยากมีความรัก เขาก็แค่พูดเล่นกับเพื่อน แต่เพื่อนกลับคิดจริงและต้องมาลำบากเพื่อเขา เขาเลยต้องเล่นตามน้ำเพราะอยากเห็นเพื่อนมีความสุข รวมถึงตอนวิ่งกับพ่อหรือตอนไปทะเลกับเพื่อน เขายอมตามใจทุกอย่าง เพราะอยากให้ทุกคนสมหวังได้ความสุขกลับคืนไปบ้าง ซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวที่ตัวเขาพอจะทำได้ ก่อนเขาจะขอร้องให้สาวแซบแกล้งทำเป็นว่าเราสองคนมีความสุขมาก เพราะเพื่อนอุตส่าห์ลำบาก เขาไม่อยากทำเพื่อนผิดหวัง พระเอกยังบอกอีกว่า ความปรารถนาสุดท้าย เขาอยากจะขอสาวแซบให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ